อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการตอบโจทย์นะฮะเป็นการตอบโจทย์ของเป็นการแก้ปัญหาให้แก่ผู้บริโภคนะครับ เราไปดูกันทีนี้ครับจากทางด้าน Manager ออนไลน์ครับ โดยหนุ่มคนนี้ครับทุ่มทุนนะฮะกว่า6ล้านบาทครับในการสร้างโรงแรมให้แก่หมาและแมวครับ นักธุรกิจรุ่นใหม่ทุ่มทุนกว่า6ล้านบาทสร้างโรงแรม Pet Hotel บริการรับฝากเลี้ยงดูสุนัขและก็แมวครับแก้ปัญหาเจ้าของธุระทำงานไปธุระต่างจังหวัดแต่ไม่รู้จะฝากน้องไว้กับใครเปิดเผยตอนนี้เปิดให้บริการแล้ว1เดือนครับได้รับผลเป็นที่น่าพอใจครับเราไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะไปดูบรรยากาศครับนี่คือโรงแรมสำหรับหมากับแมวนะครับ นี่ฮะเป็นโรงแรม มีห้องพักอย่างดีเลยนะครับมีห้องพักอย่างดีให้เลยนะครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าหมากับแมวนี่กลายเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยมนะครับหลายคนนี่ก็เป็นทาสหมาบางคนนี่ก็เป็นทาสแมวครับ ในยุคนี้ครับแทบจะทุกบ้านจะต้องมีสัตว์เลี้ยงทั้งสองอย่างนี้อย่างน้อยก็ 1-2 ตัวแม้แต่ในคอนโดมิเนียมหรือว่าอพาร์ตเมนต์ให้เช่ารายเดือนหลายแห่งก็ผ่อนคลายกฎเหล็กนะครับห้ามเลี้ยงสัตว์ภายในห้องพักเพราะว่ากระแสนิยมเลี้ยงสุนัขแมวนี้เป็นเพื่อนเล่นมาแรงจะต้องปรับตัวเพื่อไม่ให้กระทบกับธุรกิจที่พักครับและก็ด้วยความนิยมเลี้ยงหมาและแมวดังกล่าวนะครับทำให้มีนักธุรกิจรุ่นใหม่ส่วนหนึ่งมองเห็นโอกาสที่จะทำเงินจากเจ้าของสัตว์เลี้ยงทั้งสองชนิดนี้ครับหันมาลงทุนสร้างบริการที่พักโรงแรมสำหรับสุนัขและก็แมวโดยเฉพาะเพื่อเติมความสุขสำหรับคนรักสัตว์สี่ขาสามารถที่จะไปทำธุระต่างจังหวัดได้อย่างสบายใจครับ หากได้รับการดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นอย่างดีนะฮะ ก็พร้อมจ่ายไม่มีการต่อรองด้วยและก็เช่นเดียวกันครับนางสาวสรัญญาตนุพัฒน์ชัยนะครับแล้วก็นายปฏิพัฒน์พรพิเศษสิริกุลก็และก็ ทั้งสองคนนี้ก็เป็นนักธุรกิจเลือดใหม่ไฟแรงครับชาวมหาสารคามลงขันกันครับสร้าง Pet Hotel ครับโรงแรมหรูสำหรับรับฝากเลี้ยงหมาและก็แมวเป็นโรงแรมขนาด3ชั้นครับแบ่งออกเป็นห้อง standard ห้องสวีทห้อง deluxe และก็ห้อง Presidential ครับเหมือนโรงแรมของคนทั่วไปครับแต่ละห้องนี้หรูหราหรูหราครับติดแอร์เย็นสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันมีเจ้าที่สัตวบาลดูแลทำความสะอาดพาผู้เข้าพักสี่ขาวิ่งเล่นครับลูกค้าที่นำสัตว์เลี้ยงมาพักนี่สามารถดูความเคลื่อนไหวทางออนไลน์ได้24ชั่วโมงเปิดให้บริการแล้ว1เดือนครับ ที่มหาสารคามมีคนแวะเวียนนำสัตว์เลี้ยงมาให้เข้าพักไม่ขาดสายครับแม่ เดี๋ยวเราไปดูหน้าตาของคนที่ ก่อสร้างนะครับโรงแรมแห่งนี้อันนี้ก็คือแขกนะฮะที่มาพักในโรงแรมดังกล่าวครับนะฮะ มีห้อง standard มีห้อง deluxe นะครับนี่ก็คือเจ้าของธุรกิจโรงแรมครับ เป็นโรงแรมหมาแมวนะฮะเป็น Pet Hotel ครับ ลงทุนนะฮะ โดยทางด้านนายปฏิพัฒน์เจ้าของโรงแรมสัตว์แห่งนี้เล่าว่าจุดเริ่มต้นมาจากการที่ตัวเองนี่เป็นคนรักสัตว์และก็มองไปถึงผู้เลี้ยงสัตว์หลายคนที่ต้องเดินทางไปทำธุระในต่างจังหวัดต่างประเทศแต่ว่าไม่สามารถนำสัตว์เลี้ยงแสนรักเดินทางไปด้วยนะครับอย่างสะดวกจึงต้องนำสัตว์เลี้ยงไปฝากไว้กับสถานที่รับฝากทั่วไปซึ่งส่วนใหญ่เป็นการให้สัตว์เข้าไปอยู่ในกรงเหล็กหรือว่าปล่อยให้อยู่ร่วมกับสัตว์เลี้ยงอื่นๆซึ่งอาจจะทำให้สัตว์เกิดความเครียดครับและเกิดความตื่นกลัวจึงปรับตัวไม่ได้จนทำให้เจ้าของนี่กังวลใจไม่สบายใจที่จะนำสัตว์เลี้ยงไปให้อยู่ที่ดังกล่าวครับ ตนเองก็เลยอยากจะทำสถานที่ฝากเลี้ยงแบบมีมาตรฐานเหมือนกับโรงแรมของคนครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดความปลอดภัยความสะดวกสบายโดยเฉพาะเวลาที่นำน้องหมาน้องแมวมาฝากเลี้ยงแล้วต้องไปทำธุระต่างจังหวัดเป็นเวลานานก็จะได้รู้สึกสบายใจไว้วางใจไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังถึงความเป็นอยู่ของ สัตว์เลี้ยงแสนรักครับสามารถไปทำธุระได้อย่างเต็มที่ครับ หลังจากที่ทำกรณีศึกษาครับหาข้อมูลอย่างเต็มที่มาแล้วนะครับท้ายที่สุดก็เลยตัดสินใจครับลงทุน สร้าง Pet Hotel โรงแรมสัตว์เลี้ยงขึ้นมาครับ ด้วยวงเงิน6ล้านบาท โดยใช้ทำเลใกล้กับมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับซึ่งมีคนทำงานและก็นักศึกษาที่เลี้ยงสัตว์จำนวนมากบริการรับฝากดูแลน้องหมาน้องแมวมีห้องพักส่วนตัวหรูหราสะอาดไม่แออัดครับเปิดแอร์ควบคุมอุณหภูมิให้สัตว์เลี้ยงอยู่อย่างเย็นสบายตลอด 24 ชั่วโมงโดยแบ่งออกเป็นห้องพัก 4 แบบมีห้อง standard ห้องสวีทห้อง deluxe ครับและห้อง Presidential ครับรวมทั้งหมดแล้วก็ 50 ห้องครับราคาห้องพักเริ่มต้นที่คืนละ300 บาทจนถึงสูงสุดคือ790 บาทต่อวันครับ ครับผม ในขณะที่ทางด้านนางสาวสรัญญานะครับซึ่งเป็นเจ้าของโรงแรมร่วมนะครับก็บอกว่ารับเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่มีสุขภาพแข็งแรงโดยมีเจ้าที่แรกรับสอบประวัติตรวจสอบเช็คสุขภาพเบื้องต้นลงประวัติชื่ออายุโรคประจำตัวชนิดของอาหารที่กินช่วงเวลาที่กินอาหารเพื่อเป็นข้อมูลการดูแลจากนั้นจะพาสัตว์เลี้ยงเข้าห้องต่างๆตามที่เจ้าของเลือกไว้ตลอดเวลาที่อยู่ในโรงแรมจะมีเจ้าที่เป็นสัตวบาลดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอย่างใกล้ชิดและก็มีการรายงานพฤติกรรมและก็มีการถ่ายรูปความเป็นอยู่ของสัตว์เลี้ยงให้แก่เจ้าของดูหรือว่าสามารถดูสัตว์เลี้ยงได้แบบ real time จากกล้องวงจรปิดครับ โดยในส่วนของห้องพักก็จะจัดออกเป็นถ้าเผื่อเป็นห้องประเภท Presidential นะครับนอกจากนี้ก็มีกรณีฉุกเฉินด้านสุขภาพก็มีเจ้าที่สามารถประเมินอาการและก็นำสัตว์เลี้ยงไปรักษาได้ทันทีในสถานพยาบาลใกล้กับโรงแรมอีกด้วยและก็ที่ผ่านมานี้เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มาจากจังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่นในพื้นที่มหาสารคามก็นำสัตว์เลี้ยงมาฝากเลี้ยงอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า happy ครับพึงพอใจและก็จะกลับมาใช้บริการอีก I shall return แน่ขนาดนั้นเลยนะครับ ท่านนั้นนักข่าวของ Manager ออนไลน์เองก็ไปสอบถามลูกค้าที่นำหมานะครับมาฝากเลี้ยงอยู่ที่โรงแรมบอกว่าโรงแรมนี้ตอบโจทย์และก็สร้างความประทับใจมากตนนี้เป็นคนที่เดินทางบ่อยต้องการฝากสัตว์เลี้ยงในสถานที่ไว้ใจได้มีห้องส่วนตัวมีคนคอยดูแลอย่างใกล้ชิดมีคนพาสุนัขออกมาวิ่งเล่นและที่สำคัญคือมีกล้องวงจรปิดซึ่งโรงแรมสามารถทำให้ตนนี้เห็นความเคลื่อนไหวของหมาแสนรักได้ตลอดเวลาผ่านทางด้านโทรศัพท์เพราะว่าได้ส่งภาพจากกล้องเข้าสู่แอปพลิเคชันโทรศัพท์ให้ดูตลอด 24 ชั่วโมงและที่สำคัญได้มีการรายงานพฤติกรรมและก็สุขภาพของสัตว์เลี้ยงและก็ขนาดพักอยู่โรงแรมอย่างต่อเนื่องต่างจากสถานที่รับฝากอื่นที่พาสุนัขของตนไปขังไว้ในกรงเหล็กที่ไม่เป็นส่วนตัวทำให้สุนัขมีความเครียดครับตื่นกลัวเพราะสถานที่ไม่เอื้ออำนวยครับคนที่พูดนี้คือคุณชวกรวาปีกูลเศรษฐ์ครับลูกค้าที่นำหมาครับมาใช้บริการโรงแรมดังกล่าวครับ นี่คือการ เป็นธุรกิจใหม่ครับเกิดขึ้นนะครับดูห้องพักนะฮะนี่ฮะห้องพักของน้องหมาครับ มีตั้งแต่300จนถึงวันละ790 บาทครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ตอบโจทย์ในของคนยุคใหม่อย่างแท้จริงนะครับ แม่ <laughs> เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะฮะ ครับ นี่คือห้องพักนะฮะในส่วนของห้องพักของทางด้านโรงแรมที่ว่านี้ครับ ถ้าเผื่อใครที่จะเดินทางไปทำธุระปะปังนะครับหลายที่หลายทางและก็ต้องการที่จะหาโรงแรมให้แก่ทางด้านหมาแมวนะครับไปได้เลยนะครับชื่อว่า ชื่อว่า Pet Hotel อยู่ที่มหาสารคามครับต่ำสุดคือวันละ300 บาทสูงสุดวันละ790 บาทครับทั้งคุณหมาและคุณแมวครับ และก็มีห้องแอร์เย็นฉ่ำนะฮะมีคนดูแลมีสัตวบาลดูแลอย่างใกล้ชิดครับ แม่ฟังแล้วก็ดูสบายใจกับคนที่รักหมารักแมวนะครับก็คงจะชอบอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครทีนี้ครับมีความประสงค์ที่จะนะครับ ต้องการที่จะ เลือกซื้อนะครับในส่วนของทางด้านเซรั่มดูสตาเซรั่มนะครับตอนนี้ท่านสามารถที่จะไปซื้อได้เขาจะมีทั้งโฟมล้างหน้าครีมกันแดดนะครับและก็เซรั่มที่ดูแลผิวหน้าผิวกายและก็ดูแลผมด้วยเลือกซื้อได้ที่ร้านสบายดีช็อปตรงข้ามกับ โรงเรียนสีทองวิไลใกล้กับสี่แยกข้าวต้มตีอำนวยโชคครับ ส่วนผู้ที่จะซื้อเครื่องสังฆภัณฑ์นะครับวันนี้ก็ไปที่ทางด้านร้านอุปถากสาขา2บ้านหัวเรือนะครับซึ่งเขามีการจำหน่าย อัฐบริขารที่มีการตัดเย็บถูกต้องตามหลักพระธรรมวินัยอย่างถูกต้องครับไปที่บ้านหัวเรือนะครับอยู่ที่ ชื่อร้านอุปถากสาขา2ครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรายการนะครับวันนี้ค่อนข้างจะมีปัญหาสะดุดเล็กน้อยเนื่องจากว่าดูเหมือนว่าจะมีทางด้านอินเทอร์เน็ตของผมไม่เสถียรนะครับต้องร่ำลาเพียงแค่นี้ครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรายการสวัสดีครับ